วันนี้เรากักตัวอยู่กับบ้านนะคะ ไม่ได้ไปขายของ เพราะฉะนั้นเราก็มีเวลาที่จะล้างรถ คู่ใจของเรา <laughs> เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน โควิดนี่ก็ดีเนาะ ทำให้เราอยู่บ้านได้ ทำให้เราเป็นคนดีได้ <laughs> เจนค่ะ เฮ้ย เอา ข้างบ้านมันมันเงียบจังวะ มีชีวิตอยู่ไหม ขอเสียงหน่อยครับ ใครได้เงินห้าพันแล้วบ้างขอเสียงหน่อย ของเรายังไม่ได้เงินเลย ขายของนะคะ ขายกล้วยอยู่กับบ้านก็ไม่มีลูกค้ามาซื้อเลย เงียบมาก ตลาดเป็นเหมือนป่าช้า แต่เราก็กินใช้อย่างประหยัดนะคะ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ มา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 ออกมาเต้น เหนื่อยนะเฟ้ย ปกติเราต้องเอารถไปล้างที่อู่นะคะ เศรษฐกิจแบบนี้เงินหายากเราก็ต้องล้างเอง เหนื่อยแล้วก็ต้องทน เพราะว่าเงินมันหายากมาก คิดดูแม่งช่วยล้างรถเลย อ้าว แม่เช็ดแห้งไปซะเลยสวัสดีค่ะ เจนค่ะ เจนค่ะ
รถมันเจ็บเหรอ
หนูชื่อเจนมากับนุ่นและมากับโบเจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นและมากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนและมากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นและมากับเจนลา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 